สบายดีทุกคน สบายดี มาพบมาพ้อกันอีกแล้วทุกคนเอ้ย บรรยากาศยามแลงๆ ทุกคน มื้อนี้ฝนตกทุกคน ฝนตก เฮากำลังเซา เฮากะสิไปยามโต่งทุกคนเอ้ย อันนี้บ่าวขวัญกะให้หลานสาวเนาะ น้องจักจั่นมาเป็นตากล้องให้ทุกคน ไปกันเลยทุกคน ไป น้องมวย น้องจักจั่น โอ้ย ทุกคนเอ้ย ผู้น้ำก็ได้ น้ำหลากน้ำหลาย ฝนตกแฮง บ่าวขวัญกะสิไปยามโต่งกันทุกคน น้องจักจั่น เจ้าเบิ่งดูทางนี้
ป๊าด ทิ้งเถอะ น้ำ
โพดกะโพ หลานสาวก็บ่ทัน
กะโพดกะโพ หมากโมหมากแตง
เพราะว่าหลานสาวก็ได้หาก็ได้จับกล้อง ก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ บางทีมันก็สิผิดพลาดกันได้ก็ไปน้องจักจั่น ทุกคน กะโพดกะโพ น้ำไหลน้ำเซาะ อันนี้ก็สิท่วมอีกแล้วทุกคนเอ้ยนี่ หลังจากที่ว่าฝนตกแฮงทุกคน
แม่ เราเฮ็ดห้อง
เฮ็ดห้องแล้วบ่ อุ้ย เพิ่นเฮ็ดห้องไป เฮือนเพิ่นผู้อยู่ลุ่มก็สิเดือดร้อนแหน่จักหน่อยเนาะ อุ้ย ทุกคนเอ้ย ผู้ ฝนฟ้าก็ได้ ทางนี้มาทางนี้ก็น้ำท่วมอีกแล้ว มาฮอดนี่ก็สิเป็นทางไปนาบ่าวขวัญเองทุกคนเอ้ย อันนี้สิเป็นเฮือนของบ่าวแสงเพิ่น หมู่บ้านบ่าวขวัญกะสิหลายแซกหลายมุมทุกคนเอ้ย เพราะมันเป็นบ้านเก่าแก่เนาะ เพราะว่าบ้านเฮานี่มันก็ตั้งมาแต่สมัยหลายปีแล้วเนาะ เป็นบ้านเก่าแก่ทุกคนเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นทางข้ามไปนาบ่าวขวัญทุกคนเอ้ย ทางข้ามเนาะ อุ้ย น้ำจักสิท่วมได้หรือบ่นี่ คือแฮงแท้ มากับหลานสาวน้องจักจั่น ทางด้านนั้นก็สิเป็นหลานสาวทุกคนเอ้ย เพราะว่าอันเสื้อกันฝนบ่พอกันทุกคน ก็เสือเห็ดปวก ฝนกำลังมาแล้วนี่ ทุกคน ฝนกำลังมาแล้วบาดนี้
ใส่หมวกคลุมหัวเลย ว้าด น้องจักจั่นติดแท้ๆ
เอาเลยทุกคน ว่ามันสิได้หรือบ่ได้ มันสิสมความมุ่งมั่นปรารถนาของเฮาหรือบ่ สมความคาดหมายหรือบ่ ไป
ค่ะ มาจากทุกคนเลยนะคะ ก็จะขอ นี่ก็คือทุ่งนาของบ่าวขวัญ ของอ้ายขวัญนะ
บ่าวขวัญมาจอบปลาทุกคนนะ มันสิหยังบ่ อุ้ย ปลาค่อหลายอีหลี ปลาค่อหลายอีหลีทุกคน
ไปทางพุ้น
โต เข้ามาก่อนนะนี่ อุ้ย แล่นลุๆ ละๆ เห็นบ่น่ะ
หน้าที่จังหน่อยจะมาเนาะ ว้าว ลงมาเอา
ปลาทุกคนเลย อุปกรณ์ครบ เฮาก็สิ อุ้ย งู มันก็ไหลงูออกกันมั้ง จับงูทุกคน
เกือบถืก เฮาหลอดงาไว้ เอ้ย หมูแดงครบ
เฮาก็เอากันเลย ได้บ่ได้มาเบิ่งมาชมกัน ที่เอาของบ่าวขวัญทุกคนเลย มันสิถืกบ่วะ
เฮาว่าบ่ถืกดอก ปลามันแล่นขึ้นเบิดเลย
มาเบิ่งกันทุกคน ภาพจะบ่สั่นคมก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนเลย มาร้านสาวเป็นตากล้อง
หนาวเด้บาดนี้
จักฝนบ่จักลมเดี๋ยวนะ อุ้ย ฝนก็มาทุกคน ฝนเอ้ย ฝนก็มาทุกคนว่ะ ปลาบ่ทันลง ฝนกระทบข้างคนทุกคนเลย มาพี่ก็ได้ละ
อุ้ยหนาวหนาว
ไปเถียงกันเลยบาดนี้ ไปทุกคนไปเถียงกัน หนาวมาไว้ หนาวหนาวหนาว
เฮ้ย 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 หนาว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  เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยทุกคนเอ้ย
ปลา น้ำบุญน้ำขีด
สังเกตเบิ่งตากล้องทุกคน เป็นอะไร เปียกเบิดเลยว่าซั่น มายามกับหลานสาวทุกคนเอ้ย บ่มานปานใด ฝนตกค่ำ
ปลายังบ่ทันลง
มาผิดจังหวะทุกคน ปลาแล่นขึ้นเบิด ได้แต่ส่ำนี้แหละ พอป่น อุ้ย เอาหลานสาวมา หนาวว่าซั่น ฝนกะตกพอฝน เปียกบ่น่ะ เปียกเลย
เปียกเบิด
เปียกเบิด เปลี่ยนตัวด่วนทุกคนเอ้ย หลังจากที่ว่ามากับหลานสาวกะฝนตกแฮงทุกคน เฮาก็ได้หยุดถ่ายคลิปกันไปก่อน บาดนี้ มันก็มืดก็ค่ำ เฮาก็ให้หลานเมือก่อนทุกคน ให้น้องมวยมาแทนบาดนี้ มากปาดโธ่ทุกคนเอ้ย
สวัสดีทุกคน
ก่อนฝนตกแฮง อุ้ย น้องมวย ไปเห็นอะไรเอาอันนี้
มีแต่ปลาดุกกับปลาขอทุกคนเอ้ย บ่ได้มีปลาหยังเลย
หมานคักหมานแน่ทุกคน มากับน้องมวย ใส่วิธีได้เอาคะแนนนี่
โอ้ย ยามไส้ยามโตเท่านั้นทุกคน ทุกคนก็จะเห็นเนาะ คลิปที่น้องมวยอันหยิบผาแยงเนาะ ความตั้งใจส่ำใดกะถือว่าผลออกมากะได้ดีอยู่เนาะ
ทุกคน นี่ มาเบิ่งนำกัน เพื่อสิได้ มันต้องง่ายๆ ทุกคนเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นหน้าโต่งของบ่าวขวัญเองทุกคน หน้าโต่ง ใส่วิธีสองทุกคนเอ้ย ในเมื่อปลาบ่ลง เฮาก็ต้องสาทุกคนเอ้ย ทำการสาทุกคน ภาพก็สิบ่ชัดบ่คม เพราะว่าต้องขอโทษขออภัย FC หลายๆ เนาะ เพราะว่ามันฝนตกทุกคนเอ้ย เฮาเลยต้องหยุดซะก่อนเนาะ ก็เลยมาถ่ายเอาตอนเอาเลยบาดนี้ หลานสาวเพิ่นก็ได้เมือก่อนแล้ว ฝนก็หากะเซา อันนี้เสียได้เมือนี่น้องมวย
ใส่คุ
หืม
คุบมาแบบนี้เลย
เชื่อเมือเบิด เบิดผาแยงนี่ ปลาดุกหั้นนะ ปลารุ่นนี้กำลังหลายทุกคนนี่ เฮาเอาเมือนี่ ว่าง่ายๆ ก็คือ ว้าย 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 <laughs> อย่ามันออกทุกคน
เห็นปลาดุก ปลาดุกน้อย ปลาขอน้อยนี่แหละคิดฮอดย่าเฒ่าทุกคนเอ้ย
ย่าแม่ผู้บอยนะบ่
ย่าเฒ่านวลน่ะนะ เพราะว่า
เพิ่นมักกินเนาะ
เพิ่นมักอ่อม มักหมก
สุดๆ เอา ให้เพิ่นเฮ็ดทุกคนเอ้ย เพราะว่าน้องฝนก็มาแล้ว ภาพก็สิสัตว์มั่วๆ ก็ต้องขอโทษขออภัย อะไรทุกคน ก็สิได้ลาคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ ก็ถือว่าได้พอสมควรเนาะทุกคนเนาะ อันทางผู้ใหญ่แม่ใหญ่ก็สิคล้องเฮาแหละ เฮาก็สิได้เอาน้ำอืบคือเก่าทุกคนนี่ เอาน้ำเข้าอืบ แบบว่าเฮ็ดให้มันเป็นมุ้งให้ปลามันเข้าเนาะน้องมวยเนาะ จะได้ก็พบกันโอกาสหน้าทุกคนเลย สบายดี